ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วอย่าใช้พรุ่งนี้ทำวันนี้ก็ใช้พรุ่งนี้เพราะถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บคุณต้องฉีดบ่อยขึ้นเพราะว่าเราฉีดพวกนี้เข้าไปปุ๊บจุลินทรีย์มันก็ต้องการน้ำตาลในขณะที่แมลงมันก็ต้องการน้ำตาลมีความจำเป็นต้องใช้
น้ำตาล
ทุกช่วงอายุของพืช
อืม
เราไม่เคยรู้จักน้ำตาลทางด่วนกันเลย เนี่ย คุณรู้แต่ 4600 น้ำตาลทางด่วนเนี่ยขนาดนี้ถ้านั่งเราขีดน้ำตาลทางด่วนไว้กลุ่มพวกนี้มันจะออกมาทำงาน พร้อมกับจุลินทรีย์กลุ่ม4ตัวเมื่อกี้เห็นไหมมันออกมาปุ๊บมันมีน้ำตาลน้ำตาลเมื่อกี้ผมบอกว่าจุลินทรีย์กินอะไรเป็นอาหาร
น้ำตาล
เห็นไหมพวกนี้กินแล้วปุ๊บแมลงไม่ชอบน้ำตาลทางด่วน เพราะอะไรเพราะมันเป็นโมเลกุลเดี่ยวแมลงไม่ชอบมันชอบ2โมเลกุล
อืม อืม
เห็นไหมผมถึงให้หมักไปด้วยแต่น้ำตาลทรายแดงมันมีประโยชน์เพราะกลุ่มนี้กลุ่มสังเคราะห์แสงมันต้องใช้เยอะและจุลินทรีย์ก็ต้องใช้เยอะ เห็นไหมเวลาหมักถึงให้หมักพยายามให้หมักให้ได้21วันเวลาทำสวนเนี่ยถึงให้ทำน้ำหมักน้ำหมักรอเลยช่วงทุเรียนออกดอกก็ทำน้ำหมักที่จะทำใบไว้รอ มันต้องทำรอกันไว้เลยยิ่งนานวันยิ่งดี ที่สุดคือไตรโคโดมาผมย้ำเสมอนะ เป็นอย่างที่บอกว่าไตรโคโดมาในดินต้องมีเพียงพออย่าลืมว่าไตรโคโดมาเนี่ยกันเขาเปรียบเบื้องหนังเนี่ยเขาจะเหมือนจันเจ้าอยู่ในเปาปุ้นจิ้น จันเจ้าเนี่ยว่าแม่นนักฆ่า
องครักษ์
เป็นนักจับ
นักจับบ่
เห็นวะ
เจ้าเอ้ย
เฮาเบิ่งจันเจ้าจนจบม่วนนี่จันเจ้าเคยฆ่าผู้ใดวะ จับอย่างเดียวไตรโคโดมามันมีหน้าที่จับเชื้อรา
บ่
ในดินได้ดีมากที่สุด เชื้ออีหยังที่เข้ามาในดินหาพืชเนี่ยคันไตรโคโดมามันแข็งแรง อย่าลืมว่าไตรโคโดมาเนี่ยเวลามันจับศัตรูได้ปุ๊บเนี่ย มันสามารถดูดอาหารจากศัตรูก็คือเชื้อราอื่นที่สิมาทำลายพืชเฮาเนี่ยมันดูดได้ถึง3เท่า แต่ศัตรูดูดอาหารจากพืชได้แค่1เท่า มีโอกาสได้ขยายพันธุ์บ่ จ่อยตายโดยบ่รู้ตัว นี่คือหน้าที่ของจันเจ้า จับแล้วบ่ให้ขยายพันธุ์ กลายเป็นแบบแห้งตายในอัตโนมัติ แต่ปัญหาของไตรโคโดมาเนี่ย อาจารย์ถึงย้ำเสมอว่าถ้าเลี้ยงเชื้อให้แข็งแรงต้องเลี้ยงผ่านน้ำตาลที่มันเป็นกากน้ำตาลไอ้กากขุยน้ำตาลแต่เวลาเฮาเลี้ยงตรงนั้นมันต้องใช้เวลา เห็นว่าเวลาอาจารย์เอาพวกเศษน้ำตาลเศษกากน้ำตาลที่เอามาเฮ็ดสารปรับปรุงดินอาจารย์ต้องหมักทิ้งไว้5-6 ปี จนมันเขียวเป็นโพนแล้วก็กลับไปไตรโคโดมามันกลับหน้ากลับหลังอยู่หันเพราะในหันน้ำตาลมันมหาศาล หลังจากนั้นปุ๊บเขาจึงเอามาคลุกกับสารปรับปรุงดิน บัดนี้ในสารปรับปรุงดินเนี่ยถ้าเขาเอากลุ่มนี่มาปุ๊บ จันเจ้ามันก็อยู่ในดินได้หลาย จันเจ้าอยู่ในดินได้หลายบัดนี้เขาเอาหากพืชออกไปวางในดิน โอกาสที่เชื้อโรคมันจะมาเกาะแล้วทำลายช่วงแรกก็น้อย เห็นนะดังนั้นเวลาเราใส่สารปรับปรุงดินก่อนปลูกพืชเนี่ยจะดีที่สุดดีตรงว่าเขาปรับสภาพพื้นดินไว้รอก่อนว่าแม่นไปปลูกใส่ไปน้ำปลูกใส่ไปน้ำ แต่ว่าเขาเห็ดมาแล้วปุ๊บเขาก็ใส่ไปแต่ว่าถ้าจะเตรียมคือต้องเตรียมดินถามว่าใส่ไว้โดนปันไหนถ้าอยากให้ดีก็คือให้มันครบรอบโควิด21มื้อ เตรียมดูว่าเขาจะปลูกหยังภายใน เอาสารปรับปรุงดินใส่ไว้ก็หดน้ำปกตินี่แหละครับ ถือว่าปลูกไปแล้ว เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใส่ชีวิตผ่านกระบวนการของความชื้นก็คือน้ำไปใส่ปุ๊บพวกจุลินทรีย์ตัวอื่นมันก็เฮ็ดงานได้มันก็ไปมุดซ้ายมุดขวามุดบ่ทันมีหยังเฮ็ดบ่ทันมีหม่องเกาะมันก็มุดอยู่แถวนั้นก่อนหลังจากนั้นเขาเอาต้นไม้ไปลงปุ๊บมันก็สิเข้ามาคุ้มอยู่ที่รากพืชเพราะจุลินทรีย์บ้านของเขามันคือรากพืชมันก็สิหารากพืชเขาเจอปุ๊บมันก็จะได้ควบคุมให้เฮาใช่ป่ะแล้วต้นไม้ที่เขาซื้อมาน้ำหมักสูตร1กับสูตร3เอามาจัก20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร บ่ต้องใส่หลาย น้ำหมักสูตร1กับสูตร3เฮาเนี่ยอย่างละ20 ซีซีน้ำ20 ลิตรผสมไว้แล้วก็เอาน้ำนั่นนะครับหดลงไปในหาก ก็หดแทนน้ำเปล่าอ่ะ อย่าไปใส่หลายได้ใส่หลายต้นไม้จะตายได้ <laughs> แต่เราต้องการให้จุลินทรีย์มันไปเกาะรากพืชไว้รอ รากพืชเนี่ยถ้าเกาะจุลินทรีย์มันเกาะได้ปุ๊บโดยเฉพาะกลุ่ม ไมโครไลซ่ามันจะดึงเอารากพืชออกไปเรื่อยๆมันจะล่อให้รากพืชออกไปเรื่อยๆรากพืชออกไปเรื่อยๆเขาถึงบอกว่าจุลินทรีย์ล่อรากพืชเฮาเวลาเขาใส่ปุ๋ยต้นไม้อยู่นี่เขาก็ใส่ให้มันไกลๆจักหน่อย เดี๋ยวจุลินทรีย์มันจะล่อรากออกไปล่อรากออกไปอย่าลืมว่ารากพืชเนี่ยไอ้ที่มันฝังดินคือป้องกันต้นล้มไอ้ที่มันหากินมันอยู่ผิวดิน นะเห็นว่าคันอยู่ผิวดินมันเนี่ยขี้ไส้เดือนมันลงไปอยู่บ่เม็ดนึงอ่ะ
บ่ครับ
มันก็ลงไปอยู่แค่คืบเดียวเห็นว่าเขาขุดขี้ไส้เดือนแค่แบบเสียมเดียวเห็นว่ามันก็พอกันแล้วมันบ่ล่ะ
อืม
ฉะนั้นทำยังไงก็ได้รากพืชที่มันหากินได้คือหากินซ้ำไส้เดือนนั่นแหละ
โอ้
คิดเอาแค่นี้พอ
บ่เลิกว่ายังไง
<laughs>
ฝ่ามือนึงเลย
กันนี่แหละแค่บักเสียมเดียวเขาเนี่ยแหละประมาณคืบเดียวเนี่ยแหละมันอยู่ซ้ำนั่นแหละอยู่คือกัน
อยู่
รากพวกนี้มันจะหากินได้มหาศาลมีหยังมันดูดได้เต็มที่ แต่คันลึกไปนั่นปุ๊บมันเป็นรากป้องกันไม่ให้ตัวมันล้มแล้วหากินก็หากินลำบาก เว้นแต่ว่าไปเจอน้ำมันก็ช่วยเรื่องน้ำแต่เรื่องธาตุอาหารที่ฝังลงไปใต้ๆน่ะส่วนมากพืชเอามาใส่บ่ได้หรอกครับเพราะมันเป็นพิษ เห็นป่ะเพราะว่าเวลาพืชสิใส่มันต้องเผ็ดมันต้องถอดสมการบัดนี้จุลินทรีย์ที่มันอยู่ผิวดินบ่ว่าจะเป็นขี้ไส้เดือนมันสามารถถอดสมการปุ๋ยตกค้างได้ไง มันบ่แม่นแค่ขี้ไส้เดือนอย่างเดียวทั้ง16 17 พอดอเห็นไหมเฮาเนี่ยบ่เห็นมันดอกเห็นป่ะไอ้จุลินทรีย์ที่เรามองเห็นง่ายๆในโลกนี้ที่เราเห็นชัดเจนก็มีอยู่2ตัวที่เห็นชัดเจน1คือไส้เดือน2คือปวก เห็นไหมพวกนี้เขาเห็นได้เห็นว่าล่ะ อยู่บางใดคันอยากได้กินเห็ดแล้วก็หาปวกให้มันอยู่ได้หลาย ข้าวเดียวเท่านั้นละเพราะว่าจุลินทรีย์พวกที่อยู่ในปวกในพวกนี้มันสามารถสร้างเชื้อราให้เกิดเห็ดราได้ ให้เห็ดเป็นอาหารให้เขาได้ ประมาณนี้เนาะมีคำถามยังอีกวะ คำถามเริ่มจะหาย เพราะว่าตอบให้สิหมดแล้ว
ตอบหมดแล้ว
บททุ่มปัญญาเลย
เพราะว่าตอบให้ตลอด
ตอบ
ไอ้ที่จดไว้เลยเอาตอบหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นการสร้างปัญหาใหม่
หาปัญหามาตอบไหม
คือสร้างปัญหาใหม่จากสิ่งที่มันมีอยู่ว่ามันเกิดปัญหาอะไร
อืม
ยอดมันออกมาแล้วเฮ็ดจังไดสิให้มันสู้กับ ไอ้ยังก็เพียจักจั่นอย่างที่ผมบอก พอมันแตกจุ่มออกมาปุ๊บมองเห็นพ่อปลาแหลมปลาแหลมปุ๊บฮอร์โมนใส่เลย
ใส่เลยนะ
1 กับ 3ถ้าเอาใบถ้าจะเอาหมากกับผมก็2 กับ 3ฉีดเข้าไปปุ๊บ ฮอร์โมนที่อยู่ในน้ำหมักไม่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2สูตร3มันมีฤทธิ์เป็นกรด นะแต่เนื่องจากว่าอาจารย์เอาด่างเห็นไหมเวลาเขาไปซื้อฮอร์โมนในท้องตลาดเห็นป่ะแล้วเขาก็มีฮิวมิกขาย เขาก็ซื้อมาขวดหนึ่งแล้วก็บอกว่ากรดอะมิโนโปรตีนเขาก็ซื้อมาขวดหนึ่งแล้วก็ไคโตซานเขาก็ซื้อมาขวดหนึ่งเห็นป่ะแล้วก็แมกนีเซียมซัลเฟตเขาก็ซื้อมาอีกขวดหนึ่งแล้วก็อีกอย่างอีกไอออกซินขวดหนึ่งไซโตไคนินขวดหนึ่งจิบเบอรินขวดหนึ่งเอทิลีนขวดหนึ่งแอบเซซิกขวดหนึ่งบาชิโนไลขวดหนึ่งรวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นประมาณ20กว่าขวด
คือผมเลย ผมเลยผมเลย
อะไรนะ
ผมเลย
ผมเลย
ซื้อดู TikTok
ซื้อ
สั่ง
เออ
ไม่รู้ว่าเขาโฆษณาดีนะ
ทำไมเราถึงไม่มารวมในขวดเดียว
เออ
ทำไมรู้ไหม
ทำไม่เป็นไม่เข้าใจ
คืออย่าลืมว่าของทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยแต่ละตัวฤทธิ์มันไม่เหมือนกัน
อืม
ตอนนี้แต่ละตัวต้องใช้ถูกที่ถูกวันถูกเวลา เนื่องจากเขาเป็นเคมี
อ
ถูกไหมื
ม
แต่เนื่องจากของเรามันเป็นพอดอ
พอดอ
เห็นไหมพอมันเป็นพอดอปุ๊บเราสามารถเลี้ยงเอาอายุมันให้มันเป็นวิตามิน แล้วเอาขี้เยี่ยวตดของมันที่มันเป็นวิตามินนี่มาส่งเสริมเห็นไหมมันเป็นกรดทุกตัวแมลงก็ไม่ชอบแต่ฮิวมิกมันเป็นด่างเราก็มาชนกันให้มันอยู่ในสภาพเป็นกลางๆแต่ผมบอกว่าที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี่มันไม่ใช่ธาตุอาหาร เห็นไหมมันคือยาดองดีๆนี่แหละ ยาดองแต่ละช่วงของอายุ
ส่งเสริมส่งเสริม
เห็นไหม ครับ ก็กินยาดองเข้าไปเป๊กหนึ่งก็รู้สึกว่าหิวข้าวขึ้น
ข้าวส่งเสริม
ก็แค่นั้นเองแต่ธาตุอาหารมันอยู่ที่ไหนที่ตลาดอีก
อืม
ก็ต้องไปซื้อธาตุอาหารอีก14แร่ธาตุที่จับต้องได้มาอีก เห็นไหมเราเลยทำเกษตรเป็นเปลืองเปลืองเปลือง อันนี้ก็ซื้อมาเท่าไหร่20กว่าขวดแล้วไปซื้อปุ๋ยมาอีก14ธาตุอีก เห็นไหมฉะนั้นแต่ละปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยมันรวมกันเนี่ยมันมีแต่กระเป๋าตังค์
โอ้ใจ
เวลาเราจะรวมกันเนี่ยผมถึงบอกว่าจุลินทรีย์ที่กินปุ๋ยเคมีแต่ละตัวกินไม่เหมือนกันอีก
อืม
ธาตุหนักทุกตัว จะ จุลินทรีย์ที่กินธาตุหนักทุกตัวได้ก็คือกลุ่มบาซิลัส เห็นไหมจุลินทรีย์ที่กินโพแทสเซียมดีๆก็คือ1กลุ่มซีเลียสแล้วก็กลุ่มไรโซเบียมกลุ่มโปรโตซัวเห็นไหมเราก็เอาพวกธาตุอาหารพวกนี้ไปฝากเลี้ยงไว้กับกลุ่มนี้ในน้ำหมัก ผมบอกว่า ธาตุอาหารในน้ำหมักเวลามันไปอยู่ในน้ำหมักแค่กิโลเดียว จุลินทรีย์มันสามารถแตกตัวให้ได้ถึง200เกือบ 300% ค่าที่มัน ถอดกฎไปถอดสมการให้ เห็นไหม
อืม
ตอนนี้เราจำเป็นต้องใส่50กิโลไหม
ไม่
เห็นไหมเราก็ใส่แค่กิโล2กิโลก็เพียงพอสำหรับพืชแต่ละรอบ
ครับ
แต่เราต้องเข้าใจว่ามันต้องไปฝากกับตัวไหนนะถ้าไม่เข้าใจฝากปุ๊บเราไปใส่มั่วตัวอีกมันกลายเป็น
อืม
เขาเรียกอะไร ชนกันแล้วเป็นปฏิปักษ์
อืม
เห็นไหมต้องเข้าใจได้ว่าแต่ละตัวมันต้องฝากไว้แต่ละตัวให้ถูกที่ถูกวันถูกเวลาเราต้องเข้าใจตรงนี้แต่ของเราไม่ต้องเข้าใจถึงขนาดนั้นเพราะมันต้องใช้เวลาเราก็ใช้ทั้ง16พดในน้ำหมักและก็สารปรับปรุงดินของอาจารย์ที่ทำให้อยู่แล้วจบไปทีเดียว
จบเลย
จบเลย ไปซื้อหลายตัวมารวมกัน <laughs>
เห็นไหมถ้าบอกว่าเนี่ยอาจารย์ผมซื้อไนโตรเจนมาแล้วผมไปฝากกับน้ำหมักอะไร
เสียเวลา
เราก็ต้องไปหาน้ำหมักนั้นมาอีกกว่าจะทำน้ำหมักตัวนั้นขึ้นมาอีกก็ใช้เวลา3ปี4ปี5ปีอีกกว่าหินที่อยู่ข้างล่างมันจะละลายมันก็ใช้เวลาอีกใช่ไหมแล้วจะใช้พรุ่งนี้ทำไงอ่ะ
อืม
ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นแหละก็อาจารย์ก็ประยุกต์มาให้ใช้เห็นไหมเพราะอาจารย์ก็ทำตรงนี้มาจนเหนื่อยแล้วแหละเอาง่ายๆจนเฒ่าแล้วละเอาง่ายๆจนสามารถมันเป็นทุกอย่างให้พร้อมที่จะใช้งานแล้วเราก็มานำมาประยุกต์เอาแต่ว่าเราก็ซื้อในส่วนที่มีความจำเป็นเห็นไหมถ้าตัวไหนที่บอกว่ายังไม่มีความจำเป็นมันมีอยู่นี้เห็นไหมเวลาอาจารย์ให้
อืม
paper มาอาจารย์จะบอกว่าบางตัวที่มันมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ แมกนีเซียมซัลเฟตมันมีความจำเป็นอันนี้ต้องซื้อเพราะที่หมักมาน่ะมันอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะว่าใบพืชมันจะต้องเขียวเข้มอยู่ตลอดเวลาอาจจะต้องซื้อแต่มันใช้ในน้ำหมัก1,000 ลิตรมันก็ใช้แค่กิโลเดียว เห็นไหมอย่างไนโตรเจนในน้ำหมัก1,000 ลิตรมันก็ใช้แค่กิโลเดียว
อืม
เห็นไหมตัวอื่นมันก็ใช้แค่ไม่กี่กิโลเราหมักของ1,000 ลิตรเราใช้ปุ๋ยอยู่แค่เท่าไหร่4 โล 5 โล เห็นไหมแต่ปกตินะ4 โล 5 โลในถัง1,000 ลิตรเนี่ยเราจะฉีดได้เป็น10 ไร่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้เราต้องใส่ปุ๋ยเป็นเท่าไหร่10 กว่ากระสอบ เห็นไหมแล้วฮอร์โมนที่ไปซื้อมาอีกก็เท่าไหร่10-20 ขวดเห็นไหมแต่ตัวนี้มันมีทุกอย่างที่อาจารย์ทำให้มันเป็นมันเขาเรียกว่าฤทธิ์ของมันที่มันโดนแตกตัวนะเพียงพอที่พืชจะนำไปใช้แต่ละรอบเราไม่ต้องไปบอกว่าโอ้มันต้องมีอันนั้นมากอันนี้มากไม่จำเป็น ถามว่าเพราะอะไรถึงไม่จำเป็นก็ผมถามว่าในภูเขาใครไปฉีดฮอร์โมน ใครไปรดน้ำใครไปใส่ปุ๋ยแต่ทำไมมันมี
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
สิ่งที่เราพูดเมื่อกี้ เพราะจุลินทรีย์มันสร้างแล้วขยายตัวของมันให้พืชได้เพียงพอเพราะในภูเขาจุลินทรีย์มันมีมหาศาล เห็นไหมนี่คืออย่างนี้เราก็สร้างดินของเราให้มีจุลินทรีย์มหาศาลดิ
อืม
ปีนี้ได้เท่านี้ปีหน้าขยับไปอีกปีนี้จากใส่ปีนี้ไปเช็คดูแล้วดินเรากลับไป5 ปีที่แล้วใส่เข้าไปอีกปีหน้าดินเรากลับไปอีกเป็น10 ปีที่แล้วใส่เข้าไปอีกปีหน้าดินเรากลับไปเป็น15 ปีที่แล้วเห็นไหมเราใส่ไป5 ปี10 ปีเอาดินเรากลับไป50 ปีที่แล้วเห็นไหมเราใส่ไปอีกประมาณสัก10 ปีอย่างเงี้ยดินเรากลับไป100 ปีที่แล้ว100 ปีที่แล้วพอท่านมีหน้ายาขายยา <laughs> เห็นไหมยาพวกนี้มันยังไม่มีนะเราก็คิดไปได้ใช่ไหมแต่อย่างน้อยๆมันก็ลดน้อยถอยลงจริงๆแล้วมันมีทั่วไปมันบินมาแต่มันกินของบ้านเราไม่อร่อย มันก็กินบ้านนี้บ่แซ่บก็ไปหากินบ้านอื่น เห็นป่ะนี่คือกระบวนการของมันคือของบางอย่างก็มันมีกระบวนการของจุลินทรีย์มันมีทางไปทางมาเราทำให้บรรยากาศในบ้านเราเนี่ยต้นไม้ทุกต้นเป็นต้นไม้ที่มีภูมิคุ้มกันเหมือนภูเขา เพราะจุลินทรีย์มันเพียงพอมันก็จะแสดงอาการออกฤทธิ์ของมันเองไปตามจุดตามจุดในตามใบมั่งตามกิ่งตามก้านตามโคนมั่งก็เอาฟอสโฟยิปไลท์ไปใส่ต้นทุเรียนหนอนมันก็ยังไม่กิน เราก็งงว่าเอาทำไมเมื่อก่อนไหนจะเอาอะไรฉีดไหนจะเอาอะไรฉีดมันก็ยังกินแต่ทำไมมันไม่กินเห็นไหมเพราะกำมะถันที่อยู่ในฟอสโฟยิปไลท์มันเป็นกำมะถันที่ผ่านกระบวนการของจุลินทรีย์ ตัวประจุลบมันก็คือ ดีซันโฟ BBO แล้วก็ตัวที่เป็นประจุบวกก็ดีซันโฟคูมาคูลัสสองตัวนี้มันก็จับประจุของมันมา มันก็ส่งไป ด้วงที่มันกินอยู่ในต้นทุเรียนเรามันก็ได้กินตัวนี้ไปอยู่ในลำไส้มัน พออยู่ในลำไส้น้ำปุ๊บมันไปเกิดให้อาการปั่นป่วนแล้วมันก็ขี้ไหลพอมันขี้ไหลปุ๊บเป็นยังไงอหิวากินตายจ่อย <laughs> นี่คือกระบวนการของจุลินทรีย์ที่มันจะต้องเพิ่มอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่เพิ่มเข้าไปเราก็ต้องเพิ่มไปพร้อมกับตัวเคมี แต่เคมีอาจารย์ไม่แนะนำให้เอาไปหว่านให้เอาไปหมักแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าขบวนการที่จะทำให้เข้าใจของคำว่าพอดอเนี่ย
หมัก
ขบวนการที่มันจะไปสกัดแต่ละตัวออกมาเป็นธาตุอาหารทำไมอาจารย์ถึงเอากล้วยมาหมักในกล้วยมันจะมีขบวนการอยู่3อย่างแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์เห็นไหมที่เวลาเราไปซื้อบอกว่า เจ๊เขาจะบอกว่าเนี่ยฮอร์โมนตัวนี้เองไปฉีดเลยมันแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเยอะเดี๋ยวต้นมันจะพุ่งงามยอดมันจะแตกดีอะไรดีมันมีอยู่ในกล้วย ฮอร์โมนตัวนี้มันอยู่ในต้นกล้วยครับ ปลูกหน่อเดียวแป๊บเดียวได้เป็น10 10 20หน่อ
ใช่ใช่ ที่สวนผม
อืม
ไม่มีแก่นแต่ออกลูกเป็นเครือเริ่มเทิมได้
อืม
แม่ลูกอ่อนเขาให้กินอะไร
ปี
ปี
ปีกล้วย
เพื่อเอา
กล้วยน้ำนม
น้ำนม
เห็นไหม มันไม่มีที่อื่นหรอกครับ ของผู้ชายเขาเอาแกนกล้วยไปทำไวอาก้าของผู้หญิงเขาเอาปีกล้วยไปทำยาขยายทรวงอก
อ่ะจริงๆอะแกนกล้วยนะ
เอา ไปศึกษางาน
เอ้าผมเพิ่งรู้นะ
มีงานวิจัยระดับโลก
ผมเพิ่งรู้นะจริงๆได้ความรู้เยอะเลยนั่นแหละ
สงสัยที่บ้านแฟบ
ไอ้เจ้า เจ้า
ก็ถ้าเป็นไปศึกษาตำราโบราณเราอยู่ปาจีนเราง่ายจะตายพระอภัยภูเบศรอยู่ใกล้ๆเอาแกนกล้วยกับลูกกล้วยหมักใส่น้ำผึ้งนะถ้าใครหมักได้10 ปี 20 ปีเป๊กเดียว หนักกว่ากินเบียร์เป็นขวด
ว่า
หนักกว่ากิน40เป็นขวด
โอ้ย ส่วนกล้วยเจ้าเป็นลักขโมยไปได้เด้ค่อยกันห่วงกันเด้
เห็นนะ เพราะธาตุพวกนี้
เอาโลดเอาโลดออกค่อยอ่ะค่อยไปได้
เห็นไหม ยางกล้วยภายในเนี่ยเราตัดเนี่ยถ้ามันเป็นยางมันยืดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่
อันนี้มันเป็นยางเขาเรียกว่าเป็นตัวส่งเสริมให้ ถ้าของผู้ชายนะมันแข็งอยู่ตลอดเวลา
อืม
เห็นไหมผู้หญิงอยากเปลี่ยนไซส์เขาก็ให้กินปีกล้วยอยู่ตลอดใช่ไหมเป็นพวกสาวๆเห็นไหมเขาก็ไปหมัก
ในการ
เห็นไหม
หมายถึงว่า
อันนี้คือระบบธรรมชาติ
กล้วยนี่พันธุ์ไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้เกี่ยว
ครับ หอมท้องค่อย
เห็นไหม
ดีเลย
พอเราหมักปุ๊บเวลาเราหมักกินเราต้องหมักในวัตถุดิบที่มันเป็นแก้ว
อย่าไปใส่ขวดพลาสติก
เป็นอย่าไปใส่ขวดพลาสติก เพราะว่าพวกนี้มันจะมีสารตัวหนึ่งที่เป็น
แล้ว มักใส่อะไรอาจารย์
ขวดแก้วพวกโถแก้วอ่ะ
ของหมักทุกอย่าง
ไม่ใช่ส่วนผสม
ก็
ใส่
ถ้าอยากให้ดีเราอยากกินอะไรที่มันมีประโยชน์ก็พวกน้ำผึ้งดิ
อ๋อ
เห็นไหม
อย่าง
เราก็เอาน้ำผึ้งมา
ทุกอย่างมันจะมี
แล้วก็เอาพวกนี้ลงเพื่อเอาน้ำผึ้งปิดหน้ามันไว้
อาจารย์ครับ คำว่า โอเอซิส เนี่ยเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดไว้นะครับให้อาจารย์ขยายความนิดนึงครับ
โอเอซิสก็คือว่าถ้าเราเปรียบเทียบประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งในประเทศที่ทะเลทราย ทำไมทะเลทรายมีต้นไม้ เห็นไหม ร้อนก็ร้อนแดดก็แดด
มัน ร้อนครับ
เพราะข้างบนมันเป็นแดดข้างล่างมันเป็นน้ำ ความชื้นมันขึ้นมาจากใต้ดิน เห็นไหมพวกอินทผลัมที่เกิดอยู่แถวซาอุแถวคูเวตเห็นไหมต้นไม้ที่อยู่แถวนั้น เราก็งงว่าเอ้าทะเลทรายที่แท้ทำไมมีต้นไม้คือกระบวนการคือ ความชื้นอยู่ใต้ดินความแห้งอยู่ข้างบนแล้วกลางคืนมาความชื้นใต้ดินมันจะดันธาตุอาหารขึ้นมาข้างบน ตอนนี้เวลาเราทำโอเอซิสกับกระบวนการน้ำหมักเนี่ย คือ ในน้ำหมักเขาจะเรียกว่ากระบวนการออสโมซิส คือความหนาแน่นของน้ำตาลหรือว่ากากน้ำตาลมันมีความหนาแน่น มากกว่า วัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์วัตถุที่เราจะเอาไปหมัก ความหนาแน่นตรงนี้ความหนืดของมันอ่ะมันจะค่อยๆดูด เอาน้ำที่อยู่ใน อินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นมะละกอไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมันจะไปดูดเอาน้ำออกจากผลไม้หรือว่าใบไม้หรือว่าอะไรที่เราเอาไปหมัก ออกมา มันจะทำให้ ธาตุอาหารที่อยู่ในตรงนั้น มารวมกับน้ำตาล แล้วก็จุลินทรีย์จะได้ใช้ประโยชน์จากที่ว่ามันดูดออกมาน่ะไปอยู่ในท้องจุลินทรีย์ และจุลินทรีย์ผมบอกว่าจุลินทรีย์เวลามันกินอะไรก็ตามมันต้องออกลูกออกหลานเวลามันออกลูกออกหลานมันออกแบบ
ทวีคูณ
ทวีคูณเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็แตกตัวเอาแตกตัวเอาแตกตัวเอาเราเลยได้ธาตุอาหารจากพืชผลไม้ที่มันมีอยู่ โดยไม่ต้องไปใช้ เคมีที่เขาสกัดก็ได้แต่ มันไม่เพียงพอแต่มันได้สารตั้งต้น เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ออกซินเราก็หาพวกยอดผักมา เราอยากได้ไซโตไคนินที่เกี่ยวกับรากเห็นไหมเราก็หาพืชตระกูลรากมาเช่นหน่อไผ่เห็นไหมมันอยู่ใต้ดินมันขึ้นมาได้เห็นไหมพวกนี้หรือว่าอะไรพวกนี้มาส่งเสริมมันเห็นไหมถ้าเราอยากได้พวกกิ่งก้านสาขาพวกนี้เราก็หาพืชพวกตระกูลที่ต้นเล็กๆที่มันสามารถคายอันนี้พวกนี้ได้ก็เป็นตระกูลถั่วตระกูลอะไรพวกนี้มันจะมีธาตุอาหารพวกนี้อยู่ แต่ทุกส่วนของพืชมันจะมีธาตุอาหารครบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันต้องใช้อายุของมัน ในการหมัก เห็นไหมพอมันหมักไปได้สักพักหนึ่งปุ๊บมันจะได้สารตั้งต้น ตัวสารตั้งต้นนี้ถ้าเราไปเปรียบเทียบเป็นธาตุอาหารที่พืชจะนำไปใช้มันไม่เพียงพอ
เพียง
เวลาเราไปได้พักหนึ่งปุ๊บเราก็มาทำขบวนการออสโมซิสใหม่ก็คือเอาความเข้มข้นที่กลายเป็นปุ๋ย ไปเลี้ยงกับตัวนั้นอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้มันธาตุอาหารมันไม่เพียงพอ N มันไม่เพียงพอ P ไม่เพียงพอทุกอย่างไม่เพียงพอไงพอไม่เพียงพอปุ๊บพืชมันใช้กี่เปอร์เซ็นต์เรามันมี rate ของมันอยู่แล้วในการศึกษาข้อมูลเขาบอกว่าตัวเคมีเมื่อมันไปอยู่ใน จุลินทรีย์ถ่ายมูลออกมาแล้วเราใช้ตัวนี้กี่กิโลมันถึงกี่เพียงพอเราก็ไปปรับกระบวนการตัวนั้น เราก็ยืดเวลาการหมักไปอีก เห็นไหมอย่างโพแทสเซียมเนี่ยถ้าใครมีเงินไม่ต้องไปเอาปุ๋ย0060มาหมัก ไปเอาโกโก้มาหมักเลย
ครับโกโก้
เปอร์เซ็นต์โพแทสเซียม200กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ไอ้ก้อนนะโกโก้อะ
มันไม่แพงหรอกกิโลหนึ่งแค่เท่าไหร่300เอง
ผลมันเหรอ
กับที่เขาช็อกโกแลตนะ
อ่า
ไอ้ที่เป็นผงอะไร
ที่ว่าต้นมันที่ว่า
โอ้ยตัดทิ้งหมดแล้วโกโก้เยอะเลยนะ
เออ เราถ้าเอาลูกมันมาปุ๊บมันก็ได้เป็นเนื้อโกโก้ถ้าเนื้อโกโก้มันก็ได้มันจะได้หลายส่วนมันก็ได้ทั้ง N ทั้ง P ทั้ง K แหละ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราเขาสกัดที่เอาไปหมักแล้วนะเป็นเฉพาะไอ้เม็ดโกโก้อะ
จะผงโกโก้ดำๆเลย
ไอ้ที่ ดำๆที่เรากินเป็นไอ้มาชงน้ำกินอ่ะ
อ๋อ อ่า
อย่างนั้นก็ไม่แพงนะโลเท่าไหร่300หรือ 400ก็ไม่แพงเท่าไหร่มั้งหมักทีละประมาณสัก10
ครับ
โล
ไหวอะ
อาจารย์เวลาอาจารย์หนักอาจารย์ใช้โพแทสเซียมมันมีโพแทสเซียม2เกรดเกรดหนึ่งก็เกรดอิสราเอลเกรดอิสราเอลนี่แพง25 กิโลนี่มัน 6,800 มั้ง แต่ถ้าเป็นเกรดของ
อ๋อ
เกาหลีใต้เกรดของเกาหลีนี่มัน 95% อันนี้ซื้อมาอยู่ 3,800
25 กิโล
อืม
แต่ของไทยมันแค่ 0060
อืม
อ๋อ
เห็นไหมถ้า 995นี่ของไอ้เกาหลีแต่ถ้าพวก250เห็นไหมใครเคยไปอิสราเอลใครเคยไปทำงาน
เกาหลีใต้
ไม่เคยนะ
แตงโมเขาลูกเท่าไหร่
แต่ลูกใหญ่นะ
เอาไม่รู้ล่ะ
<laughs> แต่ลูกใหญ่
สองคนเอาเนี่ยสองคนเอาแตงโมออกจากสวนไม่ได้อ่ะ
อ่า
อืม
<laughs> หนักปึ้งอ่ะฟักทองไม่ต้องไปถามอ่ะ หมดสิทธิ์ <laughs> คือประเทศที่อยู่ในทรายแต่ทำไมปลูกการเกษตรได้เห็นไหม
อืม
คือกระบวนการของโพแทสเซียมมันสูงผมบอกแล้วว่าพืชนี่ จะกินอะไรก็ตามต้องมีหัวหน้าจัดตั้งรัฐบาลพืชนั่นก็คือโพแทสเซียม
โพแทสเซียม
จะบอกว่านี่ผมปลูกมันยังไม่ได้เอามาก็ผมไม่มีโพแทสเซียมเจ้าได้ขายใบ เพราะมันไม่มีตัวควบคุมในการที่จะตัวสะสมอาหารแต่บ้านเขาโพแทสเซียมเขาเท่าไหร่200 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
เขาสามารถเอาโพแทสเซียมเลี้ยงตั้งแต่เด็กแบบเต็มที่ได้เลย ถ้าไม่เชื่อผมก็ลองก็ได้ปลูกต้นไม้เนี่ยผมบอกว่า เวลาจะเอาหมากเอาผลเอาโพแทสเซียมเท่าไหร่70แล้วเอา N 25คุณลองเอา70กับ25เนี่ยไปใส่พืชตอนต้นเนี่ยพืชงามกว่า70กับ30อีก
อ๋อ
หลายสวนไปทำมาอาจารย์ผมไม่เอาหรอกผมจะให้มันสะสมอาหารตั้งแต่ตัวเท่ากระโปงเลยว่า
ใช่
คุณกลับลำปุ๊บพืชโตเร็วทันที
ใช่
อ๋อ
<laughs> ไม่เชื่อก็ลองก็ได้
เอาตัวเคสูงเลย
เอาตัวเคสูงเลย
ใช่
อ๋อตัวเอ็นนี่มันมีอยู่แล้ว
ก็ผมบอกว่าในอากาศ N มันมีอยู่
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
78% ล่อเอา 78% จาก 4 ตัว 1 ไรโซเบียมโปรโตซัว อาซอสไปริลัมและก็อานาแบคทีเรีย พวกนี้มันหาเอาในอากาศได้เราได้เห็นไหม แล้วมีความจำเป็นจะต้องไปใช้70ไหม ถ้ายังไม่เข้าใจผมให้ใช้70 30ก่อนแต่ถ้าคนมีความรู้เรื่องพอดอแล้วอย่างเป็นผม
อืม
ผมก็ไม่ใช้ดิ ผมก็ไม่ใช้ตัว70หลังแล้วเอาตัวหน้าน้อยก็ได้เพราะว่าผมเอา70ในอากาศได้นี่
อ่า
อืม
เขาเรียกปุ๋ยลอย
คุยลอย
อืม
เห็นไหม 78% นี่ปุ๋ยที่ลอยในอากาศ
กับลำเลย70 30เลย
ก็กลับลำ ก็ผมถามว่าในภูเขาใครไปใส่ปุ๋ย
ก็ได้ยินมาจากนะ เราก็25 7 4 16 0 0 อยู่
<laughs> เอา เอา
ได้มากเลย
<laughs> เห็นไหม
นี่แหละคือ
เฮ้ยจริง
นี่แหละคือสิ่งที่เรา
พืชมีความจำเป็นต้องใช้ ทุกช่วงอายุของพืช
อืม
เราไม่เคยรู้จักน้ำตาลทางด่วนกันเลย เนี่ย ก็รู้แต่4600น้ำตาลทางด่วนเนี่ยขนาดนี้ถ้านั่งเราขีดน้ำตาลทางด่วนไว้กลุ่มพวกนี้มันจะออกมาทำงาน
อ๋อ
พร้อมกับจุลินทรีย์กลุ่ม4ตัวเมื่อกี้เห็นไหม
อืม
มันออกมาปุ๊บมันมีน้ำตาลเมื่อกี้ผมบอกว่าจุลินทรีย์กินอะไรเป็นอาหาร
น้ำตาล
เห็นไหมพวกนี้กินแล้วปุ๊บแมลงไม่ชอบน้ำตาลทางด่วน
อืม
เพราะอะไรเพราะมันเป็นโมเลกุลเดี่ยวแมลงไม่ชอบมันชอบ2โมเลกุล
อืม
เห็นไหมผมถึงให้หมักไปด้วยแต่น้ำตาลทรายแดงมันมีประโยชน์เพราะกลุ่มนี้กลุ่มสังเคราะห์แสงมันต้องใช้เยอะและจุลินทรีย์ก็ต้องใช้เยอะ เห็นไหมเวลาหมักถึงให้หมักพยายามให้หมักให้ได้21วันเวลาทำสวนเนี่ยถึงให้ทางน้ำหมักรอเลยช่วงทุเรียนออกดอกก็ทำน้ำหมักที่จะทำใบไว้รอ
อ๋อ
มันต้องทำรอกันไว้เลยยิ่งนานวันยิ่งดี
ดี
ไม่ใช่ว่าทำวันนี้แล้วอย่าใช้พรุ่งนี้ทำวันนี้ก็ใช้พรุ่งนี้เพราะถ้าทำอย่างนั้นปุ๊บคุณต้องฉีดบ่อยขึ้นเพราะว่าเราฉีดพวกนี้เข้าไปปุ๊บจุลินทรีย์มันก็ต้องการน้ำตาลในขณะที่แมลงมันก็ต้องการน้ำตาล
น้ำตาล
มันยังไม่โดนตัดวงจร
เดี๋ยวมัน
จากนั้นเราจะต้องฉีดยาตาม
อืม
ถ้าเราไม่อยากฉีดยาตามก็มีวิธีเดียวฉีดบ่อยขึ้น
อืม
เนี่ย นี่คือเหตุและผลว่าทำไมจุลินทรีย์กับน้ำตาลมันถึงขาดกันไม่ได้ เนี่ยถ้าเราเข้าใจอยู่เรื่อยๆตอนนี้กากน้ำตาลมีความจำเป็นตอนไหนตอนหมักปุ๋ย อย่าเอากากน้ำตาลไปฉีดใบพืชนะ
เรามาแรง
ทำไมอาจารย์
โลกอะไร
เรา
โลกอะไรเราสงสัย
กากน้ำตาลเอามาหมักน้ำหมักแล้วก็ทำสารปรับปรุงดินบวกกับเคมี น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทางด่วนเอามาหมักแล้วฉีดทางใบ
อืม
สลับกันนะ
สลับกันเนาะ
อย่าไปเอากากน้ำตาลไปหมักแล้วก็ไปฉีดทางใบนะ ได้ไหมได้ไม่ได้ผิดกติกา แต่มันจะผิดตรงที่ว่าเอ้าทำไมเพี้ยเล่นงานจังเลย
อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้เพราะว่ากว่ามันจะตัดและในน้ำกากน้ำตาลน่ะมันมีธาตุหนักเยอะ
อืม
เวลาหมักมันต้องเอาไปหมักร่วมกับอินทรีย์วัตถุมันจะถูกการย่อยสลายที่สมบูรณ์
ครับ
แต่ถ้าเอามาอยู่ใน มาอยู่ในน้ำหมักมันช้า
ไม่ได้เอามาบ่
แต่ถ้าเราเอาหมัก
บอก
เราต้องหมักให้มันได้3 ปี5 ปี10 ปีขึ้นไป
สั่งเลยเริ่มสั่งเลย
ประมาณนี้
นะ